คือเป็นอย่างนี้ครับ หลังจากที่ญาตินะครับได้ดูวิดีโอต่างๆในชุดนี้นะครับ รวมถึงดูลามไปชุดอื่นๆด้วย รวมถึงประสบการณ์การเรียนรู้ในชีวิตของตัวท่านเองด้วย ผมอยากให้มาลองดูหัวข้อต่างๆ เพื่อให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ จากนั้นครับนำไปใช้ จากนั้นครับทำให้เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง และกิจการรวมถึงหมู่คณะของท่านนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับว่าผมจะชี้ช่องให้นะครับ ก็คือจะไม่อธิบายลงรายละเอียดมากนะครับ จุดที่หนึ่งครับ มองไปถึงว่าเอ้ยคนเนี่ยชีวิตคนเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับ มีอสุจิผสมกับไข่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วเกิดมาเป็นคน แล้วเราผ่านชีวิต ผมเรียกว่าละครชีวิตหรือละครโลกเนี่ย อืม อยากให้มองว่าแล้วเราก็จากไปอ่ะ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ มันเป็นสิ่งที่มีความหมายที่อยู่ในนั้นน่ะ ที่สอนเราได้เยอะมาก โอ้โห ตรงนี้ครับ ใครที่ไปลองแล้วเข้าถึงความมหัศจรรย์ตรงนี้จริง จะเกิดปัญญา จะเกิดอะไรอีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง ซึ่งเราไม่เคยสัมผัสมาก่อน ผมพูดแค่นี้เองครับ ต่อไปครับช่องที่สองครับ อยากให้นึกภาพจริงๆครับ ถึงการที่เรานำไส้เดือนมาวางไว้ตรงหน้าอาจจะใส่ขันให้แล้วก็มีเลนมีอะไรท่านนิดนึงนะครับ ไส้เดือนตัวนั้นนะครับ เราเห็นเขาเป็นไส้เดือน แต่ถามอีกคำถามหนึ่งว่า ถ้าเราไม่เอามือไปจิ้ม เขาจะรู้ไหมว่ามีตัวตนของเรามองเขาอยู่ แล้วเขาจะรู้ไหมครับว่าตัวตนของเขาเป็นแบบที่เรามองเห็น ผมอยากให้ตอบเลยว่าไส้เดือนเนี่ยไม่รู้ว่ามีตัวเราอยู่ แล้วก็ไส้เดือนก็จะมองไม่เห็นตัวเองเป็นแบบที่เราเห็น แต่เขาจะแค่รู้สึกดั้นด้นไปกินโคลนเลน แล้วก็เท่าที่สัมผัสนะครับ แล้วมีปฏิกิริยาตอบสนองตามธรรมชาติการสัมผัสรับรู้ แล้วก็ตอบสนองของไส้เดือนนะครับ คือเขาไม่เห็น แต่เราเห็นเขาเป็นแบบนั้น อยู่ในขัน แล้วอยู่ในเลนอย่างชัดเจน แต่เขารู้สึกแค่ว่าเขาอยู่ในอะไรชื้นๆ ซึ่งเขาชื่นชอบ ถ้าเขากำลังหิวเขาก็เลยดั้นด้นไป ขับไอ้เลนผ่านตัวไป ขับไอ้สารอาหารอะไรต่างๆ ผ่านตัวไป แล้วก็พอถึงเวลาที่เขาสมบูรณ์ดีแล้ว ไอ้ปัจจัยทางเพศทำงานแล้วเขาก็จะผสมพันธุ์กัน เกิดลูกเกิดหลาน นี่คือไส้เดือนครับ อ่า เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับ แต่ประเด็นก็คือเราเห็นไส้เดือน เราสัมผัสรับรู้ไส้เดือน ในแบบที่ไส้เดือนไม่ได้สัมผัสรับรู้ตนเอง ไส้เดือนไม่รู้จักเรา แล้วจะมีตัวอะไรหรือไม่ครับ ที่เห็นเราชัดเจน ในแบบที่เราก็ไม่ได้เห็นตนเอง แต่เราไม่เห็นตัวมันน่ะ สมมติว่าตัวนั้นอาจจะเป็นเทพเจ้า อาจจะเป็นก๊อด อาจจะเป็นชั้นต่างๆ สิ่งมีชีวิตพิเศษต่างๆ ซึ่งพ้นภพภูมิของเรา คือเขาเห็นเรา แต่เขาไม่เห็นเราเป็นแขนเป็นขาอย่างนี้นะ ไม่เห็นเป็นหน้าเป็นตานะครับ แต่เห็นเป็นออร่า โอ้โห อยากให้นึกดูดีครับว่าการที่ผมชวนพวกเราว่าไปทำที่พักทำร่างกายให้ดี มีอารมณ์ความรู้สึกรักและดีต่อกัน ร่วมมือร่วมใจกัน ฉลาดที่จะกล้าไปดูว่า วิทยาการทางโลกและทางธรรมคืออะไรที่จะนำมาทำให้อาหารของเราดีทำให้การเรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพบุญปัญญาบารมีของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นเป็นยังไงจากนั้นเราจัดทั้งหมด ให้ลงตัวดีจัดวางให้ดีปรุงแต่งให้ดี จัดสรรให้ดีให้ลงตัวให้สอดคล้องกันกลายเป็นรูปแบบการร่วมงานและใช้ชีวิตที่จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นความเจริญขาขึ้น โอ้โหมันจะเกิดแบบ นอกจากออร่าในตัวคนหนึ่งแล้วนะออร่ายังเสริมกันอีกเกิดเป็นกลุ่มบุญเป็นการยกระดับโครงข่ายพลังดีอย่างมาก อยากให้นึกถึงไปถึงจุดนั้นครับอยากให้นึกถึงที่ว่ามีบางคนนะครับอยากมีโชคอยากถูกลอตเตอรี่พูดง่ายๆแต่ยังขี้เกียจยังด่ากันยังทะเลาะกันยังเกี่ยงกันยังเป็นพวกอยากได้แต่ไม่อยากทำยังไม่ไม่เรียนรู้ที่จะฝึกฝึกไอ้ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยให้กลายเป็นนิสัยผมไม่ได้บอกว่าทำวันแรกแล้วมันจะดีเลยนะครับต้องทำจนเป็นนิสัยคือ มันจะเป็นลักษณะที่ มันเหมือนกับ เราล้าง เราล้างไอ้ออร่าเดิมๆที่มันเสียด้วยพลังดีพูดง่ายๆด้วยด้วยพฤติกรรมที่ดีด้วยนะก็ที่กล่าวมาทั้งทั้งหมดเมื่อกี้นี้แหละนะครับอ่ะข้ามไปเลยครับ ผมว่าหลายท่านคงเข้าใจแล้วแหละนะครับคือเครื่องมือที่อยู่ตรงหน้านี้คือเครื่องมือหลักนะครับจากนั้นครับ การที่คนเราไปทำอยู่จริงครับคือไปร่วมมือร่วมใจกันจริงๆเป็นพลังดีเป็นพฤติกรรมดีจริงๆหลอมรวมทั้งวิทยาการทั้งทางโลกและทางธรรมขึ้นมาคือชัดเจนเลยตอนนี้เราทำอย่างชัดเจนไม่งงก็คือ ถ้าผมมีตังค์นะผมจะสร้างชุมชนที่ใช้เครื่องมือห้าสี่เจ็ด ในนั้นก็จะมีวัดนิมนต์ออกขึ้นมาจริงๆแล้วจะหลอมรวมทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสมมีการแบ่งเขตแบ่งโซนไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดนะครับทุกคนสามารถที่จะมีรูปแบบชีวิตที่เป็นสีสันของตนเองบางคนอาจจะโดดเด่นทางธรรมในด้านนี้บางคนอาจจะโดดเด่นทางโลกในในด้านนี้ก็แตกต่างกันไปครับมีคนที่วาดรูปเก่งมีคนที่ร้องเพลงเต้นรำเก่งมีคนที่เข้าฌานเก่ง มีคนที่เรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าถ่ายทอดได้ดีโอ้โหมัน มันมีความแตกต่างหลากหลายแต่เราอยู่ด้วยกันได้ด้วยวิถีใหม่ที่ไม่ได้บอกว่า เธอมีเงินเธอมีอำนาจฉันจะต้องแบบโอ้โห ลองไปนึกดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นรูปแบบใหม่นะครับอ่ะต่อไปครับ จุดที่สี่นะครับก็คือการที่เราครับไปใส่ใจครับให้ตนเองเนี่ย มีพลังมีพลังความรักรู้สึกดีเกิดขึ้นกับตนเองอาจจะเป็นจุดเล็กๆในตนเองมันเหมือนกับคนที่ไปเพ่งไปสมาธิอะไรพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดพลังดีจากนั้นการที่เราไปตื่นตัวหรือ spark พลังดีให้เกิดขึ้นได้ง่ายก็คือจากที่งงๆอยู่มึนๆอยู่เราเราเห็นอะไรดีๆเรา spark ให้ดีเราสร้างการ spark ที่ดีในตนเองนะครับจากนั้นครับการที่เราไปเข้าถึงความสุขในรูปแบบต่างๆครับเราจำอารมณ์ความรู้สึกดีๆแบบนั้นไว้นะครับ แม้แต่จำวิทยาการดีๆหรือความรู้ดีๆที่เราทำหรือสิ่งดีๆที่เราทำได้ เราจำไว้เราล็อกไว้ตรงนั้นแล้วเราไปต่อยอดจากจุดที่ดีอยู่แล้วมันเหมือนกับคนที่เขาทำภาพยนตร์ได้ดีแบบเรื่องอวตารน่ะคือเขาจำได้ว่า สิ่งนี้ทำไปแล้วคนชอบสิ่งนี้ทำไปแล้วนักแสดงทำได้ดีภาพมันออกมาดีเขาก็จำไว้แล้วเขาไปต่อยอดจากจุดนั้นทำให้เขาเป็นสุดยอดคนทำหนังไงครับจากนั้นครับ นึกถึงพลังดีที่เป็นกลุ่มเป็นโครงข่ายพลังดีที่เกิดขึ้นจริงอ่ะเอาไปเสริมนะครับต่อไปครับตัวที่ห้าครับ ที่อธิบายไปแล้วในเรื่องของ ความมหัศจรรย์ของสมองระบบประสาท การปิดเปิดสวิตช์ยีน แล้วการมีนิสัยดีๆร่วมกันการมีชะตาวาสนาดีๆร่วมกันโอ้โหมันคือการพลิกเปลี่ยนและพัฒนาชะตา ลองไปนึกดูครับเอาไปประกอบดูครับจุดนี้ครับต่อไปครับที่บอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับ คือพานไหว้ครูเนี่ยมันจะมีรูปแบบใหม่ซึ่งเขาจะมีลูกลูกโฟมอะครับที่ที่สำเร็จรูปมาแล้วเราก็วางบนพานที่เหมาะสมหรือว่าจะกลึงกลึงโฟมมาก็ได้จากนั้นครับเราก็ ให้คนสองสองหมู่บ้านแล้วกันนะครับห้ามโทรคุยกันนะ เอาไปหา วัสดุในพื้นที่ของตนเองเนี่ยแต่ละหมู่บ้านเนี่ย มาประดับตกแต่งพานไหว้ครูแล้วเอามาวางด้วยกันเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า วิญญาณของเราผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเพราะผมไม่มีความรู้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าวิญญาณคืออะไรแต่ผมรู้แต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราจะบันทึกข้อมูลเนี่ยเราบันทึกในกระดาษ มันก็ใช้เยอะมากจากนั้นเนี่ยมีแผ่นดิสจากนั้นมี thumb drive จากนั้นมี cloud นะครับ cloud ก็คือแต่มันเชื่อมโยง ด้วยระบบไอ้สัญญาณนั่นแหละนะครับแต่มันก็มีที่เก็บอุณหภูมินะครับคือเขา ไอ้ทำอุณหภูมิให้เย็นมากๆเพื่อที่จะบันทึกข้อมูลได้เยอะเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะในการบันทึกและจดจำข้อมูล แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันก็ต้องมีแหล่งพลังงานที่สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆได้ผมกำลังจะบอกว่า จากรูปแบบของพานไหว้ครูซึ่งแต่ละคนเนี่ยต่างไปบันทึกไม่เหมือนกันแปลว่าวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราอย่าไปถือสานะครับว่า มันถูกต้องตามคำของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าไหมเรื่องจิตและวิญญาณเนี่ยแต่ผมกำลังจะให้เห็นความเป็นจริงที่ว่าเราเกิดมาหลายภพชาติเราก็บันทึกมาซ้ำๆการบันทึกเนี่ยมันไม่ใช่แค่บันทึกแบบพานไหว้ครูแต่บางครั้งมันเป็นการบันทึกที่ มั่วไปหมดอ่ะ เราบางครั้งเราก็ขี้เกียจบางครั้งเราก็โกรธบางครั้งเราก็ดีใจบางครั้งเราก็ซาบซึ้งในพระธรรมบางครั้งเราก็จมไปกับ ความลุ่มหลงในการกินบางครั้งเราก็จมไปกับการดำดิ่งในเรื่องเพศบางครั้งเราก็คิดมากไปจินตนาการไปมโนหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปทานไปเยอะมากมันทั้งหมดมันถูกบันทึกไว้หมดครับมีคนบอกว่าอะไรนะตายไปเอาอะไรไปไม่ได้แต่สำหรับดามดามบอกว่าตายไปแน่นอนเราเอาเงินทองทรัพย์สมบัติไปไม่ได้แต่ทั้งหมดที่เราทำมาครับ มันถูกบันทึกไว้หมดแล้วแปลว่าอะไรครับ คนที่ไม่บอกว่าเดี๋ยวก็ตายแต่เขาบอกว่า เขาจะตั้งใจฝึกสมาธิให้ดี เขาจะตั้งใจวาดรูปให้ดี เขาจะตั้งใจทำงานที่ทำอยู่ให้ดี สิ่งเหล่านั้นครับ มันจะอยู่ในตัวเขา และความตั้งใจที่จะดีเนี่ย ก็จะติด ติดวิญญาณเข้าไป มันคือการที่มีคนบอกว่าคนนี้มีชะตาวาสนาที่แข็งแกร่ง แปลว่าเขามีวิญญาณที่แข็งแกร่ง ตรงนี้ไม่อยากให้มองข้ามไปจริงๆครับ แต่ผมจะโฟกัสพูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือทุกท่านครับ เราสามารถสร้างชะตาชีวิตที่ดีให้มั่นคงและเข้มแข็งได้ ด้วยการไปทำให้รูปดีอย่างชัดเจน ไปทำให้นามดีอย่างชัดเจน ไปทำให้อารมณ์ความรู้สึกดีเป็นอารมณ์ดีๆที่มั่นคงอย่างชัดเจน ไปพัฒนาปัญญาและความกล้าหาญของเรา ไปพัฒนาการฉลาดร่วมกัน บริหารจัดการปรุงแต่งสิ่งต่างๆ ให้ลงตัวและดียิ่งขึ้น ทั้งหมดครับมันคือคุณภาพที่ชัดเจน ไม่ให้เป็นแบบที่ปักอะไรมั่วซั่วไปหมด ซึ่งทั้งหมดครับมันไม่ได้เป็นแค่การที่ประดับตกแต่งที่ผิวนอกเท่านั้น มันเป็นการตกผลึก มันเป็นการตกตะกัน มันคือการเกิดสนิม โอ้โห ทั้งหมดครับผมอยากให้เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมลืมบอกไปครับ สิ่งมหัศจรรย์ก็คือทารกครับ เขาเป็นทารกที่แบบร้องร้องเก่ง ดูดนมเก่งนะครับ ดิ้นเก่งนะครับ จากนั้นครับ กล้ามเนื้อเขาจะเริ่มพัฒนากลายมาเป็นการพลิกคว่ำนะครับ พลิกคว่ำ จากนั้นจะเกาะไต่ จากนั้นจะเดินต่อแตะ จากนั้นจะเริ่มเดินและวิ่งและเรียนรู้สิ่งต่างๆได้คล่อง แปลว่าอะไรครับ อย่าบอกว่าท่านไม่เก่ง อย่าบอกว่าท่านทำไม่ได้ เพราะท่านคือสิ่งมีชีวิต ที่พร้อมจะเติบโตและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ดุจอย่างทารก ซึ่ง โอ้โห ถ้าถ้าเกิดว่าอยู่ในฝูง ฝูงสัตว์ป่า ฝูงสิงโตอ่ะ ก็เป็นเหยื่อนะครับ แต่สามารถที่จะเติบโตมาสร้างอาวุธ จน พูดง่ายๆ คนน่ะแทบจะปกครองโลกในทุกวันนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเราเชื่อมั่นในการเคาะสนิม ในการที่จะล้างวางสิ่งต่างๆ สำหรับผมนะครับ ผมวางครับ ทำวิดีโอทั้งหมด เพื่อที่จะวางสิ่งที่ผมรู้ แต่มันจะเปลี่ยนการเป็นเรียนรู้รูปแบบใหม่ ก็คือไม่จำ แต่มาฟังครับ มาฟังแล้วเดี๋ยวผมจะหยิบไปใช้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ดีจริงๆ แต่ผมอยากจะทดลองครับ ทดลองร่วมกับใครก็แล้วแต่ครับ ที่จะมาร่วมลดเสียเพิ่มดีไปด้วยกันนะครับ ร่วมพัฒนาความเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจและถูกคอเข้าขายิ่งขึ้น ร่วมพัฒนาความเป็นทีมของพวกเราปัจจัยต่างๆพวกเราพัฒนาวิทยาการของพวกเราพัฒนากิจการของพวกเราพัฒนานันทนาการของพวกเราพัฒนาการเรียนรู้ฝึกสร้างพัฒนาการอยู่เล่นเสพพัฒนาบุญปัญญาบารมีของพวกเรายิ่งขึ้นไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันคือการคุยกันคุยกันให้สุดทางสุดทางคืออะไรครับเราเกิดเราเสียชีวิต เราเกิดใหม่ เราอยากคุยกันไปถึงตรงนั้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทุกวันนี้ครับ บางคนอาจจะคุยกันเรื่องเรื่องซื้อค้าขายก็คุยกันไปครับ แต่ทุกวันนี้เจ้าของห้างก็ไม่ได้มาคุยกับลูกค้า เขาวางระบบ เจ้าของระบบขนส่งก็ไม่ไม่ได้มาคุยกับคนขนส่ง ไม่ได้มาคุยกับลูกค้า เขาคุยผ่านระบบหมดแล้วครับ เขาไม่ต้องซื้อรถยนต์เองด้วยซ้ำไป ก็มีคนใช้รถยนต์ของตัวเองเนี่ยไปขนส่งให้เขา ระบบมันวางได้หมดแล้ว แต่คนที่จะมาเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคู่รักที่จริงใจซึ้งใจและถูกคอเข้าขา มันเป็นรางวัลชีวิตรูปแบบใหม่ครับ ที่มากกว่าเงินอำนาจกินกามเกียรติ กิเลสตัณหาราคะอุปทาน โลภโกรธหลง เดิมๆทั่วๆไป มันไม่ไม่ไม่ใช่เกม มันไม่ใช่การพนัน มันไม่ใช่ มันคือรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้น เป็นรางวัลชีวิต เป็นการเสพสัมผัส เป็นการสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ขึ้นมาครับ เราก็เลยมาคุยกันให้สุดไปเลยว่า เราจะมาเป็นญาติที่จะเป็นญาติกันตลอดไป เป็นมิตรเป็นคู่รักที่จะดีต่อกันยิ่งยิ่งขึ้น ไปตามลำดับ พี่ๆน้องครับ ก็มันชัดเจนแล้วครับ จุดที่เราจะทำได้คืออะไรครับ เราต้องมีความทึ่ง เราต้องมีความสนใจใส่ใจ เราต้องเป็นความเชื่อ เป็นความเข้าใจที่เกิดขึ้นจริงๆกับตัวเรา ผมพูดได้ไม่ชัดเจน แต่ความชัดเจนจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นการสัมผัส รับรู้ของท่าน จะเกิดขึ้นกับกิจการของท่านจริงๆ มันคือชีวิตของท่านครับ อยากให้ไปนึก ไปนึกต่อให้ดีครับว่าการเข้าถึงสิ่งมหัศจรรย์นี้ จะเป็นหน้าที่ของท่านเองหรือไม่ ขอบพระคุณจริงครับ